ม.หัวเฉียวพลิกโฉม เป็นมากกว่ามหาวิทยาลัย เปิดมุมมอง 19 ศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษาครบวงจร พร้อมดูแลใส่ใจสุขภาพและเพิ่มพูนความรู้แก่ประชาชนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติหรือมชก. จับมือครั้งแรกกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ จัดงานบริการด้านสุขภาพและให้ความรู้ด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านจีนศึกษาแก่ประชาชน ภายใต้ชื่องาน ม.หัวเฉียวเราเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัย HCU More Than a University เป็นการเปิดมุมมองใหม่ของมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่แค่จัดหลักสูตรการเรียนรู้ การสอนเท่านั้น แต่ได้พลิกโฉมนำประสบการณ์ความเชี่ยวชาญความเข้มแข็งทางวิชาการ ภาคผนวกกับอุดมการณ์ปณิธาน รับใช้สังคมจัดตั้งเป็นศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษา ครบวงจรออกให้บริการในครั้งนี้ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.อุไรพันธ์ เจนวานิชยานนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คุณวทัญญู วิสุทธิโกศล รองกรรมการผู้จัดการกลุ่มพัฒนาธุรกิจบริษัท โฮมโปรดักส์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน และคุณปรีดา เทิดทินวิทิต ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยรองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ม.หัวเฉียว และศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ ร่วมพิธีเปิดงาน ณ บริเวณชั้น 1 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ ถนนบางนาตราด ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ การจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้รับความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพแบบ 4P คือ Health Predictive Health Promotion Health Prevention และ Personalized Healthcare เป็นการผสานระหว่างศาสตร์การแพทย์แผนจีนและแผนปัจจุบัน ซึ่งจัดอยู่ในโซนสุขภาพ ประกอบด้วยคลินิกกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ หน่วยฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง คลินิกการแพทย์แผนจีน ศูนย์ดูแลสุขภาพบุรุษและสตรีด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ HCU Wellness Center ศูนย์สุขภาพแห่งมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์นวัตกรรมเครื่องสำอางและสมุนไพร ศูนย์ยามชก.
คลินิกเทคนิคการแพทย์ หัวเฉียวสหคลินิก และเสริมทักษะเพิ่มพูนความรู้ในโซนภาษาและบริการค่ะ ได้แก่สถาบันขงจื่อการแพทย์แผนจีน สถาบันภาษาศูนย์แต้จิ๋ววิทยาม.หัวเฉียว ศูนย์ข้อมูลการลงทุนธุรกิจไทยจีน ศูนย์ข้อมูลสมุนไพรไทยจีน สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน ศูนย์บริการวิชาการ ศูนย์ให้คำแนะนำกฎหมายสำหรับประชาชน ศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมศรีวารีพาวิลเลียน รวมทั้งสิ้น 19 หน่วย รับบริการฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดการจัดงานนะคะ พร้อมลุ้นรับของรางวัลติดมือกลับบ้านไปด้วย ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เมื่อนึกถึงเรื่องการดูแลสุขภาพหรือต้องการหาความรู้เสริมทักษะ คิดถึงศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เรามีความตั้งใจช่วยดูแลด้านสุขภาพและให้ความรู้แก่ทุกท่าน ด้วยทีมอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญ ยินดีให้คำปรึกษา คำแนะนำ ตอบคำถามและช่วยเหลือทุกท่าน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่แผนกสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ หมายเลขโทรศัพท์ 02 713 8100 ต่อ 1138 และ 1140 ถึง 41 หรือแอดไลน์พูดคุยหานะคะ ทาง @commuhcu ค่ะ
วันนี้มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติร่วมมือกับศูนย์การค้า Market Village สุวรรณภูมินะคะมาเปิดตัวมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติในมุมมองใหม่คือเราเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัยคือเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยทุกคนอาจจะมองเห็นว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาคือปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกแต่เนื่องจากว่าสังคมเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงวัยจำนวนนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยลดลงเราจึงเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ สำหรับผู้เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยลดลงเราจึงปรับการเรียนการสอนเนี่ยรองรับผู้เรียนเนี่ยตั้งแต่ ระดับ วัยเรียนคือตั้งแต่วัยประถมไปจนถึงผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะปรับเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่สถาบันอุดมศึกษาอีกต่อไปนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนศึกษาเราจึงดึงเอาความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนเนี่ยออกมาให้บริการกับประชาชน โดยเปิดเป็นศูนย์บริการทางด้านสุขภาพและทางด้านจีนศึกษาแบบครบวงจร รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 19 ศูนย์บริการ เราจึงมาเปิดตัวที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่าเรามีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ และมีความพร้อมที่จะบริการให้กับประชาชนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถมา ดูมา ให้มารับคำปรึกษาแล้วก็มา เยี่ยมชมที่ศูนย์บริการของเราที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ได้ ซึ่งเราจัดเนี่ย3 วันด้วยกัน จากนั้นเนี่ยสามารถไปรับบริการต่อเนื่องได้ที่มหาวิทยาลัยของเราที่กิโลเมตร 18 ที่บางพลีค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ มาจัดงานเลือกที่เราเป็นสถานที่จัดงานนะครับ เราก็ยินดีที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ดูจากตัวรูปแบบการจัดงานแล้วคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องตัวสุขภาพนะครับ ซึ่งก็ตรงกับทางนโยบายของเราอยู่แล้วนะครับ ที่อยากให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีนะครับจะได้มีความสุขนะครับ รวมถึงคือการให้การศึกษานะครับ ให้ความรู้ด้วยว่าการดูแลสุขภาพเป็นยังไงนะครับทางเราจึงไม่ปฏิเสธเลยนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็เรายินดีที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานของราชการอื่นๆนะครับหน่วยงานของราชการทุกๆหน่วยงานนะครับยิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเรานะครับ เรายินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับผมศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิเองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่กม 12 นะครับ ถนนเทพรัตน์นะครับ บางนาตราดกม 12 นะครับ ศูนย์การค้าเราเองก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านของ ธุรกิจบริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงคือเราเองก็มีร้านค้า ที่เป็นผู้นำธุรกิจยกตัวอย่างเช่นของตัวมีโฮมโปรนะครับซึ่งเป็นร้านค้าเกี่ยวกับการขายเฟอร์นิเจอร์ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับ รวมถึงตัว Tesco Lotus เองนะครับที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว IT Mobile ต่างๆนะครับร้านอาหารที่มีความหลากหลายนะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้เองเนี่ยมีกิจกรรมดีๆนะครับของทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมาด้วยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยคือมาช่วยสร้างสีสันนะครับให้กับทางศูนย์การค้าเรานะครับยังไงก็ขอเชิญชวนลูกค้านะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับหรือว่าได้ข่าว จากที่ไหนยังไงก็คือให้มาเที่ยวกันได้เยอะนะครับแล้วก็จะได้มารับความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เตรียมพบกับกิจกรรมดีๆของศูนย์การค้าต่อไปตลอดทั้งปีนะครับขอบคุณมากครับ